สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวันนี้ที่นิด้านะครับ รายการในรูปแบบทอล์กโชว์วิชาการที่นำสาระความรู้ดีๆ รวมทั้งข่าวสารการพัฒนาของนิด้าเผยแพร่ให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบ อำนวยการผลิตโดยสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ หรือนิด้านะครับ วันนี้ผมอัศวินเนตรโพแก้วรับทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ โดยหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโพลครับ ท่านผู้ชมคงจะเคยได้ยินชื่อของนิด้าโพลนะครับ ถือว่าเป็นโพลอันดับหนึ่งมีชื่อเสียงของระดับประเทศเลยทีเดียว วันนี้ที่อยู่กับผมด้วยนะครับ เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุวิชาเป้าอารีผู้อำนวยการศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลร่วมสนทนาในวันนี้อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นิด้าโพลนี่คงไม่ต้องเอ่ยอะไรกันมากเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าอยากให้อาจารย์ กล่าวถึงความเป็นมาเป็นไปของ ศูนย์สำรวจความคิดเห็นสักเล็กน้อยฮะว่าเป็นยังไงครับ
ได้ครับ ได้ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับนิด้าโพลเนี่ยนะครับ หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิด นึกว่าเราเป็นโพลน้องใหม่มาทีหลัง จริงๆไม่ใช่นะครับอาจารย์ครับ
อืม
จริงๆนิด้าโพลเนี่ยเราเริ่มก่อนเราเริ่มมาตั้งแต่ปีประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด สองพันห้าร้อยสิบเก้า
ครับ
นะครับเสร็จเรียบร้อยตอนนั้นเนี่ยเราไปทำโพลการเมือง
ครับ
นะครับทำอยู่ได้ปีสองปีแล้วเราก็เลิกทำ นะครับอาจจะเป็นเพราะเรื่องของ งบประมาณหรือไม่ก็เรื่องของอะไรสถานการณ์ทางการเมือง นะครับหรือการขาดบุคลากรในการทำนะครับ นิด้าโพลเราก็เงียบไป
ครับ
นั้นเราก็หยุดเราเรียกว่าเราเรียกว่าเป็นเสือหลับยาวเหยียดเลยนะครับ
อืม อืม
เราก็ปล่อยให้โพลอื่นๆนะครับจากสถาบันอื่นๆเนี่ย ขึ้นมาในช่วงหลังๆจนกระทั่งเมื่อประมาณปีห้าหนึ่งนะครับท่านศาสตราจารย์ดรสมบัติธำรงธัญวงศ์อดีตอธิการบดีนิด้านะครับ ท่านก็ได้ระบุว่าเออเราควรจะมีนิด้าโพลของเรานะเพราะเราก็มีคณะสถิติประยุกต์เรามีความเชี่ยวชาญในด้านสถิตินะครับเราก็สามารถทำได้ นะครับ ตอนที่จะทำแรกๆเนี่ยนะครับหลายคนก็กังวลว่านิด้าโพลเนี่ย จะสู้สู้ดุสิตโพลได้ไหมสู้เอแบคโพลได้ไหมเพราะโพลนั้นขึ้นมาก่อนขึ้นมานะครับแล้วดังมาก
อืม อืม
นะครับ อาจารย์สมบัติก็เลยบอกว่าเอางี้สิถ้างั้นเราต้องมีอะไรที่ฉีกแนวออกไป
ครับ
ก็เลยไปมองถึงเรื่องของการเก็บข้อมูลทำโพลผ่านทางโทรศัพท์มือถือ
อืม
นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยปีห้าหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าโทรศัพท์มือถือมันเริ่มมันบูมทั่วละ
ครับ
แต่อาจจะไม่ยังไม่ cover มากแต่ว่าเริ่มทั่วแล้วนะครับ ก็พอบอกโอเคโทรศัพท์มือถือปั๊บก็มีคนตั้งคำถามต่ออีก แล้วอาจารย์จะไปเบอร์มือถือที่ไหน นะครับไปซื้อ เอ ไอ เอส ซื้อจาก ดี แท็ก อ่ะ
นะ
เขาไม่ขายให้หรอก นะครับเขาด่าตายเลยนะครับถือว่าไปเอาข้อมูลขายข้อมูลส่วนตัวของเขา นะครับทางอาจารย์ประชุมนะครับท่านก็เลยเสนอว่าเดี๋ยวผมเขียน เขียนอ่า system ฮะระบบฮะว่าทำยังไงนะครับอาจารย์ประโมทท่านก็วางระบบให้เรียบร้อยเขียนโปรแกรม
อืม
ก็คือเรา run run ระบบศูนย์ แปดแล้วก็ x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  ไปเรื่อย
อืม
เจอเบอร์ไหนก็โทรเบอร์นั้น
ครับ
นะครับแล้วเราก็โทรไปแรกๆครั้งแรกที่โทรไปเนี่ย เราก็เป็นเพียงการโทรไปเพื่อเก็บเป็น biodata นะครับเช่นผมโทรเจออาจารย์ผมไม่รู้จักอาจารย์ผมบอกผมโทรมาจากนิด้าโพลนะครับถ้าสนใจที่จะเป็น แหล่งข้อมูลให้กับนิด้าโพลหรือเปล่า
อืม
ถ้าสนใจเราขอข้อมูลที่เป็น biodata นะครับก็เช่นชื่อเราไม่เอานะครับอาจารย์ครับเราต้องการอย่างเช่นเช่นเพศอายุการศึกษาภูมิลำเนาทะเบียนบ้านอยู่ที่ไหนประมาณนี้ครับ
ครับ คุณสมบัติเก็บ
ศาสนาคุณสมบัติทั่วไปจะได้ทั่วไปนะครับ พอเราได้ข้อมูลปั๊บเราก็ขอบคุณ เราบอกว่าหลังถ้ามีการทำโพลเรื่องไหนเราจะติดต่อกลับไป
อืม
พอเราเก็บสะสมเบอร์ได้เรื่อยๆสักจุดหนึ่ง
ครับ
เราก็เริ่มเก็บข้อมูลการเก็บข้อมูลของเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะ run run number แล้วก็กระจายไปทั่วประเทศนะครับแล้วก็ทำอย่างเงี้ยพอเราโทรไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอาจารย์ก็เริ่มพอบอกจากนิด้าโพลอาจารย์ก็จะเข้าใจละอาจารย์จะไม่แปลกใจที่นิด้าโพลโทรมาละครั้งที่สองเพราะอาจารย์รู้แล้วว่าอาจารย์เป็น
อืม หนึ่งใน
หนึ่งในแหล่งข้อมูลของเราอ่าอาจารย์ก็จะคุยกับเราด้วยด้วยความรู้สึกที่
อ่า
open
ครับ
เหมือนกับเพื่อนเก่าโทรมาหานะครับปัจจุบันเรามี master เราตรงนี้เนี่ยเบอร์อยู่ที่มือเราเนี่ยนะครับประมาณแสนสองหมื่นเบอร์
โอ้โห
เป็นเบอร์ที่เรา run ขึ้นมาแล้วการการถามว่านิด้าโพลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราถามว่าเราเรามีความแม่นตรงไหนเรามีความแม่นตรงที่ว่า target group ประชากรที่เราไปเก็บเนี่ยครับ
อืม
มันตรงเป๊ะ
ครับ
เราต้องการเก็บกลุ่มไหนเราได้กลุ่มนั้น
อืม
เช่นเราต้องการเก็บเฉพาะคนกรุงเทพเราก็ได้คนกรุงเทพ ต้องการเก็บเฉพาะคนอีสานเราก็ได้คนอีสาน เราไม่มีครับที่จะคือเราไม่ลงพื้นที่เราไม่ลงข้างล่าง
อืม
นะครับเราจะลงพื้นที่ก็ต่อเมื่อมันมีความจำเป็น
ครับ
แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้วิธีการโทรศัพท์มือถือครับนั่นคือนั่นคือนิด้าโพลนะยุคปัจจุบันเราเรียกว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็มองเราว่าเราเป็น
อืม
เจ้าพ่อโพลมือถือ
อ่า
นะครับอันนี้ก็ยอมรับเราเป็นเจ้าพ่อโพลมือถือเพราะมีเราเจ้าแรก
ครับ
ที่ใช้ใช้มือถือแล้ว
วิธีนี้นะ
แล้วมันมีประสิทธิผลมากครับ
ครับ แสดงว่าที่อาจารย์กล่าวมาเนี่ยนอกจากตัววิธีการแล้วมันยังได้สร้างภาพลักษณ์ใหม่ๆด้วยใช่ไหมถ้าเทียบกับอดีต
ใช่ครับ
เพราะว่าอย่างที่อาจารย์ พูดตอนต้นว่า สมัยก่อนเคยทำมาแล้วแหละ
อืม
ยาวนานมาแล้วแต่ว่าเราก็หยุดไปสักพักหนึ่ง
ครับ
ทำให้เห็นความแตกต่างเลย
ครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าครั้งนี้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคือการลงพื้นที่
ฮะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราใช้วิธีการโทรศัพท์มือถือ
ครับ
การใช้โทรศัพท์มือถือมันมีข้อดีนะครับอาจารย์ครับที่ทำให้โพลเราแม่น
อืม
ตรงที่ว่า อาจารย์สามารถเข้าถึงคนเนี่ยทุกกลุ่ม ไม่ว่าเขาจะรวยสุดหรือจนสุด
อืม
ชาวนาที่โทรศัพท์อยู่ที่ ในท้องนาที่ศรีสะเกษ
อืม
เกิดเป็นแหล่งข้อมูลเรารับโทรศัพท์เราก็คุยกับเราเราไม่ต้องวิ่งไปถึงศรีสะเกษ
ครับ
นะครับหรือ ซี อี โอ เจ้าของบริษัทใหญ่เพิ่งนั่งประชุมเสร็จมีโทรศัพท์จากนิด้าโพลมาก็คุยกับเรา
อืม
เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเขาอาจจะเป็น ซี อี โอ เขาอาจจะเป็นเศรษฐีที่ รวยที่สุดในประเทศก็ได้เราก็ไม่รู้
อืม ฮะ
เพราะเราเราเข้าถึงทุกกลุ่มเพราะทุกคนเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือซะส่วนใหญ่ทีนี้
ครับ อืม
ถ้าอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไปเก็บเดินเก็บตามท้องตลาดแล้วกันอาจารย์ไปตลาดอาจารย์ก็ได้แต่คนแถวตลาด
อืม ฮะ
อาจารย์ไปห้างอาจารย์ก็ได้แต่คนแถวห้างอาจารย์ไปห้างไหนอาจารย์ไปห้างแถวเดอะมอลล์งามวงวานอาจารย์ก็ได้แถวคนแถวฝั่งธนก็แถวฝั่งงามวงวาน
นะ
อาจารย์ไปห้างแถวบางกะปิอาจารย์ก็ได้แถวคนบางกะปิ
ข้อจำกัดมันเยอะเลย
ข้อจำกัดมันเยอะ นะครับไม่งั้นอาจารย์ต้องส่งเด็กกระจายไปทั่ว
นะ ฮะ
เช่นอาจารย์บอกจะเก็บ โพลการเมือง นะครับ สิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศโอ้โหอาจารย์ต้องไปทั่วสิบเจ็ดจังหวัดละ
อืม
นะครับซึ่งสิบเจ็ดจังหวัดประเทศไทยมันมีตั้งเจ็ดสิบเจ็ดไม่ใช่สิบเจ็ด
ฮะ
แต่โพลเราครับเรารัน กระจายครับ
อืม
ในภาคหนึ่งเนี่ยกระจายไปทั่วเลยครับ
อืม
นะครับฉะนั้นโพลเราเนี่ยมันถึงได้ค่อนข้างที่จะผมต้องพูดด้วยความ มั่นใจเลย
อืม
นะครับว่าเราค่อนข้างที่จะแม่นยำทีเดียว
โอ้เป็นนวัตกรรมอย่างยิ่งเลยนะฮะไปที่มือถือซึ่งติดตัวทุกคนไป
นะครับ ครับ ถูกต้องครับ
แล้วแล้วมีกรณีที่ประเภทว่าโทรไปแล้ว ยกเลิกเบอร์ไปแล้วหรือว่าไม่ใช้หรือไม่เจอทำยังไงครับ
มีครับมีครับ สมมุติเราโทรไป ไม่ใช่คนเดิม
ครับ
เราก็โอเคไม่ใช่คนเดิมไม่เป็นไรเราก็จะถามว่า สนใจเป็นแหล่งข้อมูลไหมครับถ้าสนใจเป็นแหล่งเราก็ทำไบโอดาต้าไว้แต่เราไม่เก็บครับเราไม่สัมภาษณ์
อืมอืม
สมมุติว่าสมมุติว่าผมโทรไปเจอเบอร์หนึ่ง โทรไป พอบอกจากนิด้าโพลเขาก็งงสงสัยเขาไม่เคยให้ข้อมูลอ๋อขอโทษครับคง
ฮะ ครับ
ผมเปลี่ยนเบอร์อ๋อโอเคครับไม่เป็นไรครับเรามาโทรจากนิด้าโพลถ้าไง คุณสนใจจะเป็น อยู่ในแหล่งข้อมูลเราไหมถ้าสนใจเราขอไบโอดาต้า
ฮะ
แต่โพลนั้นเราไม่สัมภาษณ์เราไปสัมภาษณ์คราวหน้าเราไปโทรหาคนอื่นต่อ
อืม อ๋อครับ
ฉะนั้นหรือโทรไป ฮัลโหลครับจากเอ่อนิด้าโพลโทรไปคุยกันจบปั๊บสถานะเปลี่ยนแต่งงานแล้วอ่ะเราก็เปลี่ยนให้ใหม่
อืม
แต่งงานแล้วอ๋อรายได้ เมื่อปีที่แล้วคุยกันตอนทำตอนทำเอ่อไบโอดาต้าเดือนละหมื่นห้าโอ้เดี๋ยวนี้เดือนละห้าหมื่นห้าอ่ะเราก็เปลี่ยนรายได้ให้ใหม่
อืม อ๋อ
นะครับ
ก็มีความยืดหยุ่นสูงด้วยใช่ไหมเออเป็นปรับตรงนี้ได้หมดเลยนะฮะ
ครับผมครับ ครับผม
คราวนี้พอทำดำเนินการมาแบบนี้แล้วเนี่ยจุดเปลี่ยนตรงไหนฮะอาจารย์ที่ทำให้ นิด้ากลายเป็นโด่งดังขึ้นมาเลยศูนย์สำรวจความคิดเห็น
เราต้องยอมรับข้อหนึ่งนะครับว่าจุดเปลี่ยนนะครับอยู่ที่ การทำโพลผู้ว่ากทมที่ผ่านมา
อืมครับ
ตรงนั้นคือจุดเปลี่ยนครับ
ครับ
นะครับจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเลยโพลผู้ว่ากทมคืองี้ครับก่อนที่จะมีโพลผู้ว่าคือผมเนี่ย มารับตำแหน่งเดือนธันวานะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
นะครับ เข้าไปรับปุ๊บงานแรกเลยครับกำลังจะมีการรับสมัครผู้ว่ากทม
แจ็คพอตเลยนะ
แจ็คพอตเลยรับเลยครับตรงๆรับงานแรกเลยนะครับ ก็ตอนแรกๆที่โพลเราออกไปเนี่ย ไม่ค่อยมีคนสนใจ
อืม
มองตรง คนเอาโพลเราเนี่ยไปลงน้อยมาก
ครับ
ลงโฆษณาน้อยมากลงหนังสือพิมพ์ออกข่าวน้อยมาก โอเคแต่มันเป็นผู้ว่านางก็มีคนออกบ้างพอสมควรแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็ก็โอเคนะครับเพราะว่า ทีนี้ คนจะเริ่มลงเรามากขึ้นเมื่อตอนโพลเราเริ่มมีอาการเปลี่ยนแปลง
อืม
เช่นเช่น โพลเราออกไปครั้งแรกเนี่ยเราบอกว่าคุณพงศพัฒน์เนี่ยนำ
ครับ
หม่อมอยู่ ก็เหมือนกับโพลคนอื่นคุณพงศพัฒน์นำหม่อมสุขุมพันธ์
ฮะ
ไม่แตกต่างกัน พอโพลครั้งที่สองพงศพัฒน์นำอยู่นิดหนึ่ง พอโพลครั้งที่สามสี่พงศพัฒน์เริ่มนำแบบเบียดเบียด
อืม
ในขณะที่โพลอื่นเนี่ยแกปมันห่างขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลย
ฮะ
ตอนนั้นคนเริ่มหันมามองโพลเราบ้างแล้วแต่ยังไม่ มองอย่างเต็มที่
อืม
เริ่มมองโพลเราด้วยความตั้งข้อสงสัยว่า ไอ้นิด้าโพลเนี่ย
เอ๊ะยังไง
ไปเก็บข้อมูลที่ไหนมา ทำไมคนอื่นเขาเนี่ยพงศพัฒน์ชนะขาด
ครับ
แต่นิด้าโพลบอกพงศพัฒน์ชนะนิดเดียว
อืม
นะครับ จนกระทั่งสามวันสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งเราเก็บข้อมูลครั้งสุดท้ายซึ่งเปิดเผยไม่ได้แน่นอน
ครับ
ต้องเปิดเผยตอนปิดหีบนะครับเราก็ไปเราก็ไปเก็บข้อมูลมานะครับจนกระทั่งพอผลข้อมูลออกมาเนี่ย
อืม
ผมก็เห็นแล้วแหละ ว่าข้อมูลเนี่ยออกมาแล้วว่า หม่อมสุขุมพันธ์ชนะ
อืม
ชนะคุณพงศพัฒน์ ผมก็ไม่คิดอะไร
อ่า
วันนั้นยังไม่คิดอะไรครับวันนั้นจำได้ว่าเป็น วันเสาร์ นะครับไม่คิดอะไรทั้งสิ้นเก็บโพลไว้
อืม
พอวันอาทิตย์ ตอนบ่ายเราก็เอาโพลเนี่ยส่งไปตามหน่วยต่างๆตอนประมาณสักบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ แล้วผมเองก็ไปออกรายการที่สปริงนิว นะครับก็ไปนั่งคุยกันก็มีนักวิชาการมีใครหลายคน
ครับ
นี่พอบ่ายสามไปทีปั๊บเนี่ยก่อนผมจะเข้าสู่รายการเนี่ยนะครับ ผู้ดำเนินรายการเขาก็ประกาศผลโพล
อืม
อ่านะครับผลโพลเจ็ดสำนัก
อืมวัดกันเลย
หกสำนักบอกว่าพงศวัสดิ์ชนะ
ฮะ
บางแห่งบางสำนักนี่ชนะแบบขาดเลยกระจุยเลยยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
นิด้าโพลครับ บอกว่าหม่อมสุขุมมันชนะอยู่เจ้าเดียวครับ นะครับสี่สิบเจ็ดต่อสี่สิบสาม
พลิกเลย
ทุกคน นะครับผมนั่งระหว่างนั่งรอออกรายการ
งง
ลูกน้องก็มองหน้าอ้าวผอ.ทำไมของเราไม่เหมือนเขาล่ะ ผมก็บอกจะไปรู้เหรอ
มันได้มาอย่างนี้ผลมันออกมาอย่างนี้
แต่เรา แต่ผลมันออกอย่างนี้แต่เรามั่นใจว่าเราถูก
ครับ
แต่ถามว่าผมคิดว่าอย่างไรก่อนที่ผลโพลจะประกาศทั้งหมด ผมเชื่อว่าทุกคนโพลจะวิ่งไปในทางเดียวกัน คือหม่อมสุขุมพันธ์ชนะ
อืม
ตัวเลขอาจจะแตกต่าง
ครับ
นี่คือความคิดผม แต่กลับกลายเป็นว่าโพลทุกคนโพลทุกโพลบอกว่าพงศวัสดิ์ชนะมีนิด้าโพลเดียวบอกหม่อมชนะ
ครับ
ผมก็ไปออกรายการ ออกรายการปั๊บโอ้โหพิธีกรก็ซักเลย นิด้าโพลทำโพลยังไงเนี่ยถึงแตกต่างจากคนอื่นเขา ผมก็อธิบายวิธีการทำไปเรื่อยๆใจเย็นๆอธิบายไป
อืม
แล้วเราก็ไม่คิดอะไร
ครับ
ก็คิดในใจเอ้าถ้าผิดพลาดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็กลับไปดูว่าเราพลาดตรงไหนแต่ผมก็ยังมั่นใจอยู่นะตอนนั้นณวิธีวินาทีนั้นว่า เราไม่พลาด
ครับ
กลับกลายเป็นว่าครับพอคะแนนนับมาได้สักชั่วโมงครับ
เห็นเลยคราวนี้
เห็นเลยครับหม่อมนำตลอด ผมเอาธงปักชื่อหม่อมเลยครับว่า หม่อมชนะแน่นอน
ฮะ
ตอนนั้นโล่งใจมากเลย กลับกลายเป็นว่านิด้าโพลเป็นเจ้าเดียวครับ ที่ทำนายถูกเมื่อเทียบกับโพลทุกอย่างณวันนั้นเลยครับนิด้าโพลพลิกชีวิตครับ
ครับ อืม
กลับกลายเป็นโพลที่ทุกคนรู้จักอ๋อนิด้าโพล มีชีวิตอยู่นี่เอง นะครับตั้งแต่วันนั้น เวลาส่งข่าวอะไรไปทุกคนเขาหยิบนิด้าโพลมาดูโดยเฉพาะยิ่งโพลการเมืองโพลเลือกตั้งทุกคนจะหยิบของเรามาดูตลอด
ครับ
ครับผมนั่นคือจุดเปลี่ยน
โอ้ คราวนี้นะครับเรามาสู่จุดสำคัญเลยว่าล่าสุดเนี่ยมีข่าวไปว่าทางนิด้าโพลได้ไปร่วมมือกับองค์กรภายนอก แล้วก็ได้สร้างสิ่งที่เรียกว่า Thailand People's Chart ขึ้นมานะฮะโดยร่วมมือกับ Nine Entertain แล้วก็ Modern Nine ช่องเก้าอสมท อาจารย์สุวิชาครับ
ครับ
โครงการอันที่ว่านี้มีที่มาที่ไปยังไงครับ
คืองี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรานิด้าโพลเนี่ยเราทำโพล การเมืองซะส่วนใหญ่
ฮะ
เศรษฐกิจการเมืองสังคมแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องแบบ หนักๆอ่ะ
อืม
นะครับทั้งนั้นเลยนานๆจะมีเรื่องเบาๆสักทีนึงนะครับเรื่องดาราเช่นเราก็ทำนะครับปลายปีที่ผ่านมาก็ทำเรื่องดารานักร้อง
ครับ
เอ่อยอดนิยม
อืม
นะครับเราก็ทำมาผลออกมาก็ไม่แตกต่างจากสำนักอื่นๆเท่าไหร่นะครับ
ครับ
เอ่อเมื่อ สองสาม เดือนก่อนนะครับทางประมาณสักครับผมประมาณสักเดือน กุมภามกรากุมภาประมาณปลายเดือนเนี่ยนะครับทางคุณบอยนะครับจากทางรายการ
ฮะ
Nine Entertain นะครับ ก็โทรเข้ามาที่นิด้าโพลว่าขอเข้ามาคุยด้วยหน่อยเพราะว่าอยากจะทำโครงการร่วมกับนิด้าโพล
ฮะ ครับ
นะครับ ตอนแจ้งมาตอนแรกผมก็ เอ๊ะ
ยังไง
ยังไงจะโทรมาทำไม Nine Entertain เราจะไปทำอะไรกับ Nine Entertain นะครับบันทงบันเทิงเราก็ไม่เคยทำเคยปีนึงทำอยู่แค่หนเดียวครับเรื่องบันเทิง
ฮะ ฮะ
นะครับอ่ะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาคุยกันดู พอมาคุยกันแล้วเนี่ยครับ
ครับเป็นไงฮะ
คอนเซ็ปต์มันตรงกันครับ เป็นโพลบันเทิงแต่เป็นโพลบันเทิงที่มีสาระ
อืม
นะครับเป็นโพลบันเทิงที่มีสาระ จะไม่เอาข้อไม่เอาเรื่องอะไรที่มันแบบไร้สาระไม่สร้าง อะไรทางสมอง หรือว่าเป็นเรื่องที่ส่วนตัวจนเกินเหตุ
อืม
มาทำโพล เราจะไม่ทำกัน
ฮะ
นะครับ คุณบอยเขาพูดถึงคือคืออย่างเงี้ยเขาเสนออย่างเงี้ยว่าที่ผ่านมาเนี่ย แต่ละช่องเนี่ยเวลามีการทำประกวดว่าใครควรได้รางวัลอะไร นะครับใครเป็นดารายอดนิยมประจำปีอะไรของอะไรส่วนใหญ่ช่องไหนก็
อืม ได้ได้ตรงนั้นไป
จะให้ดาราช่องนั้นไปนะครับช่องเก้าก็จะดีอย่างที่เป็นช่องรวม
ฮะ
นะครับเขาก็จะมีดาราจากหลายๆช่องแต่ทีนี้ ทางรายการนายเทนเขาก็บอกว่าเนี่ยบางทีบางปีเราทำมาว่าดาราคนนี้เป็นที่นิยมมากที่สุด ใครตัดสินก็พวกกรรมการนั่งคุยกันเองว่าเป็นที่นิยมมากที่สุดตัดสินกันเองตรงเนี้ย เขาก็เลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วประชาชนเนี่ยคิดยังไง
อืม
เขาก็มองว่ามีสำนักโพลที่ไหนที่น่าสนใจบ้าง
ครับ
ก็เลยมองว่านิด้าโพลเนี่ยตอนนี้เป็นที่นิยม แล้วก็เป็นที่เรียก reliable ได้มากที่สุดนะครับก็คือน่าเชื่อถือสูงสุด
อืม
ก็เลยมา approach เราว่าเออน่าจะทำตรงนี้นะเราก็เออก็ดีเหมือนกันจากที่เราเคยอ่านข่าวว่าเออดาราคนนั้นดังที่สุดในประเทศ
อืม
คนนี้ร้องเก่งที่สุดในประเทศนั่นมันจริงหรือเปล่าประชาชนชอบมากที่สุดหรือเปล่า
อืม
เออลองทำโพลตรงนี้มาดูก็ดี เราก็เลยคุยกันแต่ก็มีข้อตกลงกันนะครับว่า
ฮะ
เอ่อ topic poll เนี่ยก็คือทาง Nine Entertain เสนอมา เสนอมาแล้วเราก็จะดูว่าเหมาะสมไหมนะครับจากนั้นก็จะคุยกันถ้ามีอะไรที่ผิดไม่เหมาะสมนิดหน่อยเราก็จะแก้แก้ไขเจรจากันนะครับเพื่อให้เหมาะสมแต่คอนเซปต์เรากับทางคุณบอยทาง
ครับ
Nine Entertain ตรงกันเลยครับว่าเราจะทำโพลที่มีสาระโพลบันเทิงที่มีสาระ
ตรงกันเลย อืม
เราถึงมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กันเมื่อ วันที่ผ่านมาเมื่อเมื่อ วันอังคารมั้งครับที่ผ่านยี่สิบสองที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมานะครับก็
ยี่สิบสองเมษายนฮะ
เซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้วทำเซ็น เอ็ม โอ ยู เป็นงานใหญ่
ข้อตกลงนี้ยังไงฮะอาจารย์ให้เราทำ ทุกๆกี่วันกี่เดือนยังไงฮะ
ทุกอาทิตย์ครับทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์เลยนะฮะ
ตอนแรกผมเสนอไปเดือนละครั้งคุณบอยบอกน้อยไป
อืม
ไม่ทัน ขอเป็นอาทิตย์ละครั้งแล้วกันอาทิตย์ละครั้งปั๊บตอนแรกผมก็ตกใจ โอ้โหงานเราก็เยอะแล้วมีงานใหม่มาอีก
ฮะ
อ่ะไม่เป็นไรคนของนิด้าโพลพร้อมเสมอ ก็บอกอ่ะอาทิตย์ละครั้งก็ได้แต่ว่าคุณบอยต้องส่ง topic ให้เราก่อนล่วงหน้านะอย่างน้อยสี่วันก่อนออกอากาศเขาโอเค
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าเราก็ใช้เวลาในการเก็บผลแล้วก็ส่งเขานะครับก็คือจากนั้นเนี่ย
อืม
ข้อตกลงก็คือว่าเราทำทุกอาทิตย์
ฮะ
ก็คือเขาจะไปออกรายการนะผมจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นวันเสาร์
ครับ
นะครับแล้วก็มีการวิเคราะห์ในวันอาทิตย์ด้วยนะครับทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์นะครับ ก็จะเป็นก็จะออกทุกอาทิตย์นะครับก็จะมีการรายงานผลว่าโพลตอนนี้ว่าไงบ้างแล้ว
อืมอืม
วิเคราะห์เป็นเพราะอะไรก็เขาจะมีภาพประกงประกอบด้วยเพราะเขามีภาพพร้อมอยู่แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็เขาก็เลยให้เราลองโพลแรก นะครับวันนั้น
ประเดิมเลย
ประเดิมเลยครับวันที่เซ็นอยู่ก็มีการประเดิมโพลที่ว่าด้วยเรื่องว่า ใครเป็น
รู้สึกผมจะได้ข่าวด้วยนะ ผู้ทรงอิทธิพลอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า
ผู้ทรงอิทธิพลของวงการบันเทิงคล้ายๆก็คือคน
ในรอบทศวรรษเลย
เราทศวรรษคนที่เป็นที่นิยม
อืม
ของวงการบันเทิง เขาก็ไปทำมาผมนะครับก็ผมก็ไปทำมาสั่งนะครับเก็บข้อมูลมา ในใจผมก็คิดอยู่แล้วนะว่าน่าจะเป็นคนนี้เพราะผมชอบคนนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
แต่เผอิญผลโพลมันตรงพอดีกลายเป็นอ้ำพัชราภา
และ อัญชลาภานะครับ
นะครับสวยอมตะ เซ็กซี่อมตะ
อืม
นะครับยังคงครองใจคนโดยเฉพาะอาจจะเป็นรุ่นผมรุ่นอาจารย์เนี่ย
อ่าฮะ
นะครับ ที่พอผลโพลมาก็จะมีณเดชน์นำมานะครับมีคุณแอนทองผสม
ครับ อ่าตรงนี้น่าสนใจอาจารย์
อ่า
เพราะว่าบางคนก็บอกว่าแอนน่าจะเป็นเจ้าแม่วงการหรือเปล่าทำไมได้อันดับสอง
คืออย่างนี้ครับเราพอเขาไปทำโพลเนี่ยเราค้นพบอย่างหนึ่งว่า แอนทองผสมเนี่ยเป็นที่นิยมของคนที่มีรายได้ สองหมื่น ขึ้น
อ๋อเฉพาะบางกลุ่มนะ
แล้วเป็นที่นิยมของคนที่อายุประมาณ เอ่อเรียกว่าสี่สิบขึ้นนะ
อืม
นะครับในขณะเดียวกันที่ในเดียวกันเนี่ยถามว่าทำไมอ้ำพัชราภาถึงได้โพสถึงได้คะแนนนิยมสูง
นะ
ผมเชื่อว่าคือเราดูจากผลวิเคราะห์นะครับเราก็ดูแล้วว่า ตลาดล่างครับ
อืม
แม่พ่อค้าแม่ค้าในตลาด ชาวบ้านชาวไร่ชาวนาซึ่งเป็นประชากรที่มากที่สุด
ครับ
ของประเทศ คนกลุ่มนี้ยังคงมอง อ้ำพัชราภามากกว่า
อืม
แอนทองผสม
ครับครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นไปได้ว่า คะแนนเนี่ยมาจากกลุ่มนี้เยอะมากแล้วก็เทลงมาที่อ้ำพัชราภา
ครับครับ
ซึ่งโพลแรกเขาก็ happy วันนั้นโอ้แบบ perfect ครับงานนะครับงานเป็นเรียกว่าทุกคนพอใจมากนะครับกับดาราที่ขึ้นเวที
นะ
กับดาราที่มาร่วมงานนะครับมาถ่ายรูปมาอะไรทั้งหลายมีการสัมภาษณ์ดาราคนนี้ อาจารย์ครับทุกครั้งที่มีการสัมภาษณ์ดาราจะมี backdrop นิด้าโพลติดอยู่ข้างหลังตลอดเวลาเลยแสดงว่า
อืมอืม
มันเป็นการแสดงเห็นถึงความร่วมมืออย่างแท้จริงความร่วมมืออย่างจริงใจระหว่าง
ครับ
นิด้าโพลกับทาง Nine Entertain
ครับผม
นะครับซึ่งเร็วๆนี้ทางเรากำลัง จะติดป้ายประชาสัมพันธ์นะครับโครงการนี้นะครับภายในนิด้าแล้วก็
อืม
อาจจะเป็นตึกเพื่อให้ประชาชนภายนอกได้คอยติดตาม
ครับ
คือการทำอย่างนี้มันเป็นการ เพิ่ม audience เราเพิ่มผู้ชมของเราของทางนิด้าโพล
ครับ กลุ่มเป้าหมายเราก็เยอะขึ้นนะ
กลุ่มเป้าหมายเราเพิ่มขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยครับอาจารย์ครับ เราทำโพลการเมืองเราทำโพลเศรษฐกิจสังคมเป็นเรื่องหลักๆกลุ่มเป้าหมายเราก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่สนใจข่าวสารบ้านเมือง
อืม ครับ
แต่ทีนี้การมาทำโพล Nine Entertain เนี่ยเราก็จะไปจับกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งด้วย กลุ่มที่ไม่ใช่เขาไม่สนใจข่าวสารบ้านเมืองนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะสนใจเรื่องบันเทิงมากกว่า
อืม
เขาก็จะรู้จักนิด้าโพลมากขึ้นดูเออตอนนี้นิด้าโพลให้ให้เก็บข้อมูลแล้วใครได้
อืม
ใครใครได้ตรงนี้รู้ว่าใครไปดูหนังเรื่องนี้เพราะอะไร
ครับ
นะครับคนไปชอบชมภาพยนตร์เพราะอะไร
อืม
นะครับคนซื้อคนไปดูละครเพราะอะไร
อืม
ทำไมคนถึงชอบดูละครเอ่อละครชีวิตรักมากกว่าละครบู๊เพราะอะไรอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม
นะครับเขาจะได้รู้อะไรมากขึ้น นะครับเกี่ยวกับทัศนคติต่างๆ
อาจารย์พูดถึงตรงนี้ น่าสนใจ อยากถามความเห็นอาจารย์ต่อว่าการที่นิด้าโพลขยับเข้าไปสู่วงการบันเทิงเนี่ย ประโยชน์แล้วก็คุณค่าที่จะได้มาเนี่ย มันจะมีในมุมไหนยังไงบ้างครับ
หนึ่งนะครับก็คืออย่างน้อยที่สุดครับเราก็อย่างที่บอกตอนต้นนะครับเราสร้าง ผู้ชมกลุ่มใหม่
ฮะ
ผู้ชมของอะไรครับของนิด้าโพลกลุ่มใหม่ให้รู้จักเรามากยิ่งขึ้น
อืม ครับ
ผมเชื่อว่ามีก็อาจจะมีคนจำนวนหนึ่งที่ยังไม่เคยรู้จักนิด้าโพลดีอาจจะเคยได้ยินผ่านๆอะไรว่านิด้าโพลคุ้นๆนะครับแต่ตอนนี้เขาจะรู้มากขึ้นว่านิด้าโพลคืออะไรอย่างน้อยสุดมันก็เป็นงานการประชาสัมพันธ์ตัวนิด้าโพลอันที่สองครับเป็นการพยายามทำการบันเทิงเนี่ยให้มีสาระ
ฮะ อืม ครับ อืม จริงๆแล้วมันต้องเป็นต้องเกี่ยวข้องกันอยู่ด้วยนะฮะ
ครับผม ทำการบันเทิงเนี่ยที่คนบางคนบอกโอ้ยเรื่องบางคนชอบพูดบันเทิงเรื่องไร้สาระ
อืม
เราครับนิด้าโพลกับ Nine Entertain เราจะทำเรื่องบันเทิงให้มีสาระ
แล้วน่าเชื่อถือด้วยอืม
และน่าเชื่อถือ เพื่อให้รู้ว่าพฤติกรรมของคน นะครับพฤติกรรมของคนในการชมภาพยนตร์ชมละคร
มีเหตุผลใช่ไหมฮะอืม
มีเหตุผลขนาดไหน นะครับเขาดูเพราะอะไร
ครับ
นะครับเขาดูเพราะอะไรเขาไม่ดูเพราะอะไร
อืม
นะครับเขาสนใจหนังประเภทนี้เพราะอะไร นะครับหรือเขาคิดว่าตอนนี้เนี่ยใครที่เด่นที่สุดใครดังที่สุดใครร้องเพลงเพราะที่สุด
ครับ
ใครหล่อสุดใครสวยสุดหรือแม้กระทั่งใครขี้เหร่สุด
ซึ่งมันก็จะมีข้อมูลออกมาอย่างชัดเจน
จะมีข้อมูลออกมา
อ่า
นะครับออกมาอย่างชัดเจนว่าเป็นอย่างไรนะครับซึ่งโพลของเราเนี่ยเวลาเราเก็บข้อมูลเนี่ยนะครับจริงเราก็เปิดกว้างในการให้คน
ครับ
ให้ความเห็นนะครับก็ถ้าคุณถ้าอาจารย์ดูจากผลโพลออกมานะครับที่ว่าด้วยเรื่องของผู้ทรงอิทธิพลนะครับก็คือในรอบสิบปีเนี่ยนะครับ
ฮะ
คุณอ้ำพัชราภาแม้ว่าจะได้ที่หนึ่งก็ตาม แต่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่สูงนะครับ
อืม
ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอง
ครับ
นะครับแต่ก็ถือว่าสูงสุดแล้วนะครับอันดับสิบถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกอันดับอันดับสองคุณแอนอันดับ สามสิบผมจำไม่ได้ผมจำได้อีกทีคืออันดับสิบเลยคือคุณเคนธีรเดช
อ๋อ
ก็อยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เอง
ฮะ
แต่ว่าที่เหลือแสดงว่าครับต่ำกว่าต่ำกว่าอันดับสิบก็คือมันจะต่ำกว่านั้น
อืม
คงผมเชื่อว่าเปอร์เซ็นต์คงติดเกาะเกาะเกาะติดติดกันมาที่หลัง
อืม
นะครับ
นิดเดียว
นิดเดียวครับผม
ก็ถือว่าเป็นการ เปิดพรมแดนออกไปใหม่เลยนะฮะเข้าไปสู่วงการบันเทิงนะฮะคราวนี้
ครับ
ถามต่อไปข้างหน้าว่าหลังจาก งานชิ้นนี้แล้วเนี่ยทางศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลตั้งใจหรือว่าอยากจะทำอะไรต่อไปอีกไหมครับ
คือจริงๆเรามีโครงการเรามีโครงการไว้นะครับแต่ว่ายังเป็นอยู่ระหว่างการเจรจาเจรจาแล้วก็ดูเรื่องของเนื้อหาต่างๆเพราะว่าที่ผ่านมาเผอิญมันติดเรื่องของการเมืองของการชุมนุมประท้วงนะครับ
ครับ
หลายๆเรื่องเลยต้องชะงักไปนิดหนึ่งจริงๆเรามีโครงการที่จะ ทำโพลเรื่องของคอร์รัปชันนะครับร่วมกับทาง
อืม
ศูนย์สำรวจโทษทีครับศูนย์สาธารณประโยชน์ และประชาสังคมของทาง
ครับ
นิด้านะครับในการทำโพลเรื่องคอร์รัปชันคือคือศูนย์เนี่ยครับก็คือจริงๆไม่ทำร่วมกับศูนย์ทำร่วมกับสิ่งที่กับมูลนิธิ
อืม
Transparency International Thailand ครับมูลนิธิเพื่อความโปร่งใสในประเทศไทย
ครับ อืม
นะครับทำโพลเกี่ยวกับเรื่องของการคอร์รัปชันนะครับ จริงๆเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยเรามีเรามีเรามีโพลที่เป็นโพลประจำปีอยู่แล้ว ซึ่งเราทำร่วมกับทางปปช
ครับ
เราจะมีการแถลงกัน ทุกเดือนธันวา นะครับกับทางปปชว่าว่าโพลคอร์รัปชันสถิติของคนต่อเรื่องคอร์รัปชันเป็นอย่างไรบ้างอันนี้มีทุกปีธันวาที่ผ่านมาก็เพิ่งแถลงกัน
อืม อืม ครับ
นะครับ อีกโพลหนึ่งที่เรากำลังทำก็คือเป็นโพลเรื่องของธุรกิจ
อืม
เรากำลังจะทำโพลเกี่ยวกับเรื่องของ ตลาดหุ้น ว่านักลงทุนเนี่ยมองตลาดหุ้นอย่างไรบ้าง
อืม
นะครับเป็นเรื่องที่กำลังคิดอยู่
ครับ
อยู่ระหว่างการเจรจาการ ดูในเรื่องของรายละเอียด
ครับ
ซึ่งคาดว่าเราน่าจะมีข้อตกลงกันเร็วๆนี้นะครับซึ่งคิดว่าคงไม่นานครับเดือนสองเดือนข้างหน้าเราอาจจะมีโพลใหม่เพิ่มอีก สองสาม โพลที่เป็นโพลประจำโพลประจำเรียกว่า เรียกว่าเป็นโพลที่ วัดคอร์รัปชันทุกสามเดือน นะครับวัดเรื่องของทัศนคติเรื่องของธุรกิจทุกเดือนอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับทิ้งท้ายสุดท้ายฮะล่าสุดได้ทราบว่าอาจารย์มีข้อมูลมาจากกลุ่มตัวอย่างบางส่วนว่าอยากให้เพิ่มประเด็นทางทางอะไรนะเพศสภาพเลยฮะ
อ๋อ ใช่ครับ คืออย่างนี้ครับมีกลุ่มกลุ่มเรียกว่ากลุ่มอ่ากลุ่มคนสีม่วงแล้วกัน
อ่า
นะครับก็คือกลุ่มคนที่เป็นเพศทางเลือก
ครับ
นะครับก็โคติดต่อมาบอกจะขอคุยกันนิด้าโพลหน่อยตอนแรกผมก็งงเลยคุยเรื่องอะไร
ฮะ
อ่ะผมก็อาเชิญมาเชิญมาคุยกันมาคุยเขาก็เสนอนะว่า มันเป็นก้าวเล็กๆของเขาเขาอยากให้เราเนี่ย ช่วยในเรื่องของอ่าเวลาไปเก็บข้อมูลเนี่ยนะครับว่าให้ให้เขียนนิดนึง
อืม
เมื่อก่อนมีเพศชายเพศหญิงแล้วเนี่ยควรจะมีเพศทางเลือกอื่นๆด้วยนะ
อืม
นะครับผมก็ผมก็พอฟังข้อมูลปั๊บ ผมตอบตกลงทันทีเลย
อืม
ไม่มีปัญหา
ครับ
นะครับเรานิด้าโพลเราไม่เคยมี เรื่องของการมีอคติทางเพศใดๆทั้งสิ้น
ครับ
มีเพศชายเพศหญิงถ้าเขาต้องการให้มีเพศทางเลือกเราก็มีได้
อืม
ฉะนั้นโพลของนิด้านะครับตั้งแต่เดือนพฤษภานี้เป็นต้นไป นะครับเราจะมีเวลาเราระบุเพศนะครับ จะมีเพศชายเพศหญิงและเพศทางเลือกครับ
แหมเป็นนวัตกรรมใหม่แล้วก็ ยืนหยัดตอกย้ำความเป็นผู้นำของนิด้าโพลจริงๆนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุวิชาเป้าอารีนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมสนทนากับเราในวันนี้อาจารย์ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับท่านผู้ชมสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารงานวิชาการและกิจกรรมต่างๆของนิด้านะครับผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท นิด้า ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือ Facebook Fanpage นะครับ NIDA Thailand รับชมรายการย้อนหลังได้นะครับทาง ที วี ดอท นิด้า ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และใน YouTube นะครับทาง พี อาร์ NIDA Channel กลับมาติดตามรับชมรายการวันนี้ที่นิด้าใหม่นะครับในวันและเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้ผมและท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุวิชาเป้าอารีต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ